โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมจะมารีวิวการ์ด toilet ก็จะมี Titan Cameraman อัปเกรดแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ ที่อยู่กับ Titan Speakerman อ่ะ อันนี้ก็จีเหลี่ยม 3.0 อันนี้ก็ไม่ โฟกัสหน่อย ชื่อโฟกัส โฟกัส โอเค โอเค เปิด โอเค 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 แล้วก็จะมี G-Man อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ มันรวมทั้งหมด ทั้งหมดเลย อันนี้พี่รอง พี่แดงเรายังไม่อัปเกรด ตอนแสง โอเค จีเหลี่ยม นี่ Cinema Man น้องเล็ก Big Cameraman ถือปืน G-Man EVUN ตัวอะไรไม่รู้ พี่รอง พี่รองใช่ไหม นี่ พี่รอง รวม skibidi อีกแล้ว แล้วก็แฮร์รี่ โอ้ ชอบพูดผิดเลย เครื่องบิน vacuum ใช่ไหม ใช่ vacuum ไหม โอเค vacuum vacuum Titan Clockman ถึงแม้มันจะมีไตไททันก็ตาม ตัวเนี่ย ทำไมมันได้ซ้ำอ่ะทุกคน เราจะมี Titan Camera Buzzsaw Vacuum รวม แป๊บนึงนะครับ โอเค เข้าชมต่อ อันนี้ก็ Titan Cameraman อันนี้ตัวสุดท้าย จีเหลี่ยม จีเหลี่ยมครับ จีเหลี่ยม 3.0 โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน ลำบากคนเก็บอีกแล้ว กี่นาทีละ 2 นาทีแล้ว ไวจังวะ รีบเก็บรีบไปเถอะ ตอนนี้ผมกำลังเก็บแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมอุตส่าห์ลงทุนขนาดนี้นะ ผมอุตส่าห์ลงทุนมากเลย ลงทุนขนาดนี้ ลงทุนขนาดนี้ โอ้ย เป็นกำลังใจด้วยนะ 13 นาทีแล้ว โอ้ ไปแล้ว ถ้าเกิดผมเก็บเสร็จแล้ว ผมบอกทุกคนแล้วก็ไป ไป ไป ออกไปจากคลิปเลย เอา ไม่ไปเลย โอเค ทุกคน ผมเก็บเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นน้องโมเดลใช่ไหม เดี๋ยวก็มีแต่ อ๋อ วันนี้ก็มีแต่ไอ้พวกเนี้ย โอเค ผู้ชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ ขอให้เดี๋ยวจะได้คนมือของเราสวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาก่อนนะครับ ลาเธอได้สักที ลาก่อน ให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้ไม่ลืม ให้ เดี๋ยว 57 แล้ว 58 59 40